จริงๆจริงๆอันเนี้ยเวลาตอนกลางวันเขาจะมีพวกแบบร้านขายของมาตั้งอยู่ไงปกติอันนี้พอเคลียร์ก็แบบไม่มีแล้วอะ
คุณสุธาสินีพนักงานบริษัทย่านสีลม พึงพอใจกับผลการจัดระเบียบทางเท้าถนนสีลมของกรุงเทพมหานคร เธอเป็นคนหนึ่งที่ต้องใช้ทางเท้าในการเดินทางไปกลับที่ทำงาน โดยทุกเช้าและเย็น คุณสุธาสินีต้องเดินเท้าระหว่างสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสีลม และอาคารสำนักงานธนาคารกรุงเทพ เป็นระยะทางกว่า 600 เมตร รวมถึงในช่วงเวลาพักกลางวัน เช่นเดียวกับพนักงานย่านนี้ที่ลงมารับประทานอาหาร การจัดระเบียบทางเท้าถนนสีลม ทำให้การใช้ทางเท้าของคุณสุธาสินี ไม่มีอุปสรรคในการเดินเหมือนเมื่อก่อน
เห็นชัดเลยก็คืออย่างเวลาการเดินทางมาทำงานเนี้ยจากเส้นทางเดินจากใต้ดินมาถึงตรงหน้าที่ทำงานเนี้ย ก็ค่อนข้างเดินสะดวกแล้วก็เร็วขึ้นกว่าแต่ก่อนเพราะแต่ก่อนเวลามี คนมาขายของตามข้างทางเนี้ยเราต้องหลบลงไปเดินตรงข้างล่างไง แล้วบางทีพอ คือมันคนก็จะค่อนข้างแออัดอะเออพอเปลี่ยนมีการจัดระเบียบมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็สามารถขึ้นมาเดินข้างบนก็ ถึงที่ทำงานไวขึ้นหน่อย
สีลมเป็นย่านธุรกิจที่มีสำนักงานตั้งอยู่จำนวนมาก เป็นจุดที่มีทั้งรถไฟฟ้าใต้ดินและ BTS ผ่าน ทำให้ปริมาณผู้คนย่านนี้ค่อนข้างหนาแน่นโดยเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วน การเข้าจัดระเบียบของกทม.เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้ห้ามไม่ให้ผู้ค้าตั้งแผงขายสินค้า รวมทั้งรถเข็นเคลื่อนที่ตลอดสองฝั่งถนนสีลม ตั้งแต่แยกนราธิวาสจนถึงแยกศาลาแดง รวมระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร โดยกทม.ได้ตั้งจุดกวดขันทั้งหมด 12 จุด มีเจ้าหน้าที่เทศกิจประจำจุดดูแล และอนุญาตผ่อนผันให้ตั้งแผงค้าได้ในตอนกลางคืนหลังเวลา 19 นาฬิกาไปจนถึง 2 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น
ที่ปล่อยปละละเลยกันมาเนี่ยมันเกิดจากอยู่สี่กลุ่มด้วยกัน
ค่ะ
กลุ่มแรกเกิดจากพ่อค้าแม่ค้าเห็นแก่ตัว
ค่ะ
เอาพื้นที่ทำมาหากินกลุ่มที่สองเจ้าหน้าที่ของรัฐเรา
อืม
รู้เห็นเป็นใจเอื้อประโยชน์ยักคิ้วหลิ่วตามาไม่ว่าจะเป็นตำรวจเทศกิจอะไรก็แต่
อืม
สามเกิดจากเจ้าของร้านเองตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอาหน้าร้านฟุตบาทซึ่งคิดว่าเป็นสิทธิ์ของตัวเองมาให้เช่าอีก
อืม
เก็บผลประโยชน์อีก
อืม
ยื่นอาคารเข้ามาอีก
อืม
สี่ก็เกิดเรื่องพวกมาเฟียมีสีนักเลงท้องถิ่นนักการเมืองท้องถิ่นเก็บผลประโยชน์อีก
อืม อืม
เนี่ยมันหมักหมมกันมา
ให้ขายตอนกลางคืนใช่ไหมคะไม่
คือกลางวันเนี่ยเราไม่ให้ขาย
อืม
แต่กลางคืนเนี่ยยอมคือรถมันก็เบาบางไร้ขายตั้งแต่ทุ่มไปมันเบาบางแล้วก็ให้ขายได้แล้วก็เยียวยาเขาด้วย
อืม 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 เมื่อเปรียบเทียบความเปลี่ยนแปลงบนทางเท้าถนนสีลม เช่นบริเวณหน้าอาคารยูไนเต็ด ทางเท้าใต้สถานีรถไฟฟ้าศาลาแดง หรือบริเวณหน้าธนาคารกรุงเทพ พบว่าไม่มีแผงค้าและรถเข็นขายอาหารเหมือนช่วงก่อนการจัดระเบียบ
ไม่ให้อยู่ตรงติดถนนเขาก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในซอยแทนคราวนี้พอย้ายอยู่ในซอยเงี้ยถนน
แม้ว่าจะมีเสียงสะท้อนจากคุณสุธาสินีว่าการจัดระเบียบทางเท้าทำให้ผู้ขายย้ายเข้าไปขายในซอยพิพัฒน์หรือสีลมซอย 3 ส่งผลให้การจราจรติดขัดในช่วงเช้า แต่จากการลงพื้นที่วันนี้พบว่าการจราจรยังค่อนข้างคล่องตัว ส่วนที่ซอยศาลาแดง แผงขายอาหารและรถเข็น ได้เข้าไปตั้งขายบนทางเท้า นี่เป็นผลกระทบจากการจัดระเบียบทางเท้าถนนสีลม ที่แผงค้าได้เข้าไปตั้งกีดขวางทางเท้าในซอยย่อยแทน
ตอนแรกเนี่ยที่ตรงหน้าแถวที่ทำงานเนี่ยเขาก็จะมีตั้งจุดตรงถนนตรงหน้าที่ทำงานอันนี้พอเขาจัดระเบียบไม่ให้อยู่ตรงติดถนนเขาก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในซอยแทนคราวนี้พอย้ายอยู่ในซอยเงี้ยถนนมันจะแคบอยู่แล้วไงเออบางทีเวลาเดินเข้ามากลายเป็นว่ามันก็จะลำบากกว่าอยู่ตรงถนนอะ
สีลมมีซอยย่อยทั้งหมด 10 ซอยนะคะ และบางซอยเป็นซอยที่เชื่อมต่อไปยังถนนเส้นหลักเส้นอื่น จากมาตรการจัดระเบียบทางเท้าถนนสีลมกว่า 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งผลให้ในช่วงเช้า ผู้ขายที่เป็นแผงขายรถเข็นได้ย้ายเข้าไปอยู่ในซอยต่างๆแทนค่ะ เรื่องนี้ทีมข่าวได้สอบถามไปยังที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ซึ่งได้ให้คำตอบว่าช่วงนี้เป็นระยะของการผ่อนผันนะคะ แต่จะดำเนินการจัดระเบียบแผงค้าในตรอกซอกซอยในระยะต่อไปค่ะ คุณสุภาพรเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำงานย่านสีลม เธอต้องใช้ทางเท้าในการเดินไปกลับทำงาน คุณสุภาพรบอกว่าก่อนการจัดระเบียบทางเท้า ช่วงเวลาที่แออัดมักจะเป็นช่วงเย็นหลังเลิกงาน โดยเฉพาะตรงหน้าห้างสีลมคอมเพล็กซ์ ที่เป็นจุดที่มีคนยืนรอรถเมล์และจุดจอดรถตู้ แต่หลังจากกทม.เข้ามาจัดระเบียบ เธอเห็นความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นบนทางเท้า และเห็นด้วยกับมาตรการจัดระเบียบเพื่อคืนพื้นที่ให้คนเดิน
เจ้าหน้าที่เทศกิจมาตั้งเต็นท์จัดระเบียบอยู่เฝ้าจัดระเบียบถ้าถามว่า มีความคิดเห็นเห็นด้วยนะคะชอบว่ามีบริเวณทางเท้าเดินรู้สึกว่าทางเท้าเป็นของเรามีเดินมากกว่าที่จะเป็นที่ตั้งร้านค่ะ
อืม อืม นี่เป็นความแออัดบริเวณทางเท้าถนนสีลม หลังเวลาที่กทม.ผ่อนผันให้ตั้งแผงค้าได้ในเวลากลางคืน ร้านค้าแผงลอยที่ตั้งขายทั้งสองฝั่งทางเท้า ทำให้เห็นความยากลำบากของคนเดินเท้า อย่างไรก็ตาม การจัดระเบียบทางเท้าทั่วกรุงเทพมหานครทั้ง 13 จุดในช่วงระยะเวลากว่า 2 เดือนที่ผ่านมา ได้คืนสิทธิ์ให้แก่ผู้ใช้ทางเท้าอย่างเต็มที่ ต่อจากนี้ต้องติดตามว่ากทม.จะควบคุมไม่ให้ปัญหาเหล่านี้กลับมาอีกครั้งได้หรือไม่ Thanyaporn Buathong ไทย PBS กรุงเทพ